สวัสดีทุกคนกันด้วยนะครับ อยู่กับผม Hasawa และวันนี้ก็เป็นวันที่ Season Pass Big in Japan ได้เริ่มขึ้นนะครับ และแน่นอนว่าการ์ดแบบใหม่ใน Season Pass ก็ต้องเป็น Daken นั่นเอง โดย Daken นะครับ เป็นการ์ดที่มี สาม Energy สี่ Power และมีความสามารถก็คือเปิดตัวเพิ่มมุรามาสะ Shard ขึ้นมือขึ้นมือของคุณนะฮะ ซึ่งมุรามาสะ Shard เนี่ยจะเป็นการ์ดหนึ่ง Energy หนึ่ง Power ที่มีความสามารถก็คือเมื่อการ์ดนี้ถูกทิ้งหรือถูกทำลายเนี่ย พลังต่อสู้ของ Daken เนี่ยจะเพิ่มขึ้นเป็น สอง เท่าครับ ก็หมายความว่าเมื่อเราลง Daken ไปปุ๊บเนี่ย แล้วเราทิ้งมุรามาสะ Shard หรือว่าทำลายไปเนี่ย Daken จะกลายเป็น แปด power เลยนะครับ พื้นฐานนะ ซึ่ง deck Daken จะเป็นอย่างไร ผมได้จัดเตรียมรอไว้แล้วครับ นี่นะ จะเป็น deck นี้เลย Daken เดบิวต์ครับผม เรามาใส่ Daken กันดีกว่า นี่ แล้วผมก็จะเริ่มแนะนำ deck กันเลยนะครับ โดย deck นี้เนี่ยก็จะเป็น deck Destroy Deadpool ครับ โดยที่เราเพิ่ม Daken เข้าไปเป็นอีกหนึ่ง win con ของเรานะครับ มาเริ่มที่ Deadpool ครับ ก็เป็นการ์ดที่เมื่อถูกทำลายเนี่ยจะเพิ่มพลังต่อสู้ขึ้นเป็น สอง เท่าเรื่อยๆนะ เป็นการ์ดที่เราต้องทำลายบ่อยๆ เพราะฉะนั้นถ้าขึ้นมา turn แรกก็ดีครับ แล้วก็เป็นพลังต่อสู้หลักด้วยนะ ถ้าเขา combo ติด มาเป็นโนวาครับ เป็นการ์ดหนึ่ง Energy ที่เพิ่มพลังให้การ์ดบนบอร์ดได้ดีมากเลย และเราไม่ได้ทำลายอยู่แล้ว มีประโยชน์มากๆเช่นกันครับ ต่อมาเป็นบักกี้บาร์ครับ บักกี้บาร์เป็นการ์ดสอง Energy ที่เมื่อถูกทำลายเนี่ยจะกลายเป็น Winter Soldier ซึ่งเป็น หก power ครับ ซึ่ง deck นี้ต้องการทำลายอยู่แล้ว บักกี้บาร์ก็เป็นการ์ดที่มีพลังต่อสู้ที่สูงมากครับ ต่อมาคาเนตครับ อุ้ย คาเนตครับผม เป็นการ์ดสอง Energy ที่เราใส่มาทำลายนะครับ ไม่ว่าจะเป็นการ์ดอย่าง Deadpool โนวาบักกี้บาร์หรือมูรามาสะ Shard ของ Daken เนี่ย คาเนตก็จะชอบมาก ทำให้พลังต่อสู้เขาเพิ่มขึ้น แล้วก็ได้ทำลายตามจุดประสงค์ของเราด้วยนะครับ ต่อมาเป็นวูล์ฟเวอรีนครับ เป็นการ์ดสอง Energy ที่เมื่อถูกทำลายเนี่ยจะเกิดใหม่เรื่อยๆนะ ก็เป็นพลังต่อสู้หลักได้อีกเหมือนกันนะ ในเมื่อเราไม่ได้ทำลาย เราก็อยากจะสแปมทำลายอยู่แล้ว ต่อมาเป็นคิวมองเกอร์ครับ เป็นการ์ดสาม Energy ที่เอาไว้ทำลาย drop หนึ่งทั้งหมดเลยนะ ใน deck นี้ก็จะมี drop หนึ่งที่เราต้องการทำลายอยู่ สาม ใบ ก็คือ Deadpool โนวา แล้วก็มูรามาสะ Shard ของ Daken นั่นเองครับ ต่อมาเป็นเวนอมครับ เป็นการ์ดสาม Energy ที่ใส่มาทำลาย แล้วเราจะได้พลังของการ์ดที่ทำลายไปนะ ก็ถ้าจะให้ดีก็จะอาจจะเป็น Deadpool ครับ ที่ combo กับฮักบัสเตอร์นะ เวนอมก็จะอิ่มๆเลย Deadpool เราก็จะโตด้วยเบิ่มต่อมาเป็น Daken นะครับผมการ์ดใบใหม่ของเรานะ ก็วันนี้เป็นวันแรกยังไม่รู้ว่าเก่งแค่ไหน แต่ combo ที่เราวางไว้ก็คือ การที่ให้ Daken เนี่ยสวมใส่ฮักบัสเตอร์ครับ แล้วเราก็จะทำลายมูรามาสะ Shard นะ จากการที่ Daken สวมใส่ฮักบัสเตอร์จะกลายเป็นการ์ดที่มี เก้า power และเมื่อทำลายมูรามาสะ Shard เนี่ย เก้า power ก็จะเพิ่ม สอง เท่ากลายเป็น สิบแปด power เลยนั่นเองครับ ก็สูงสูงมากๆนะ สิบแปด power แต่จะดีไหมจะติดไหมจะคุ้มไหมก็เดี๋ยวเรามาชมกันเลยนะ ต่อมาเป็น Deadlock ครับ การ์ด Energy สามนะฮะที่เอาไว้ทำลายการ์ดง่ายๆเลยตรงตัวใช้ไม่ใช้งานไม่ยากครับใน deck นี้ Hulkbuster ครับเป็นการ์ดสาม Energy ที่มีห้า power นะเพิ่งได้รับ buff มาจาก patch ล่าสุดจากสี่ power ก็ deck นี้จะใส่มา combo กับ Deadpool แล้วก็ Daken นั่นเองครับ ทำให้พลังต่อสู้ของทั้งสองใบสูงขึ้นได้อย่างง่ายดายนะ ต่อมาเป็นการ์ดห้า Energy อย่าง Taskmaster ครับ เอามา Copy พลังของ Deadpool นะหลักๆ เพราะว่า Deadpool หนึ่ง Energy ใน turn สุดท้าย combo กับห้า Energy ของ Taskmaster ก็จะทำให้ turn หกเนี่ยเรามีพลังต่อสู้ที่สูงนะ ถ้า Deadpool เราโตนะครับ ต่อมาไปสุดท้ายครับ เป็น Death ครับ ขาดใครไม่ขาดไปไม่ได้นะใน deck Destroy ก็ปิดเกมได้ดีครับ โดยการที่เราทำลายเยอะๆ แล้วก็จะ drop น้อยๆนะ จะเป็นศูนย์หรือหนึ่ง Energy ก็ได้ แล้วก็อาจถ้าเป็นหนึ่งอาจจะลง Taskmaster ตาม ก็ยังดีครับ ถ้า Deadpool ยังไม่โตนะ ก่อนที่จะไปดู gameplay ของ Daken กันนะครับ ก็รบกวนทุกคนกดไลค์ กด Subscribe กดกระดิ่ง เพื่อไม่พลาดคลิปใหม่ๆของผมด้วยนะครับ ขอบคุณมากครับ ไปดู gameplay กันเลย เข้าสู่เกมที่หนึ่งครับผม พื้นที่แรกเป็นเวสต์วิล เราก็ยังไม่รู้ว่าเป็นอะไร เขาเป็นคิตตี้ไพรอาจจะเป็น deck Bounce ก็ได้ ต่อมาเป็นแอสการ์ดครับ เออไม่ได้เล่นที่แอสการ์ดนะ นินจาร่าอ่าเป็น deck Bounce แล้วครับ เดี๋ยวครับให้กัปตันอเมริกา นี้เรา Daken ไปก่อนได้นะครับ เราค่อย Deadlock ทำลายทางซ้ายพร้อมกับมูรามาสาชาร์จไปเลยนะ เกมนี้เราอาจจะได้ใช้กัปตันอเมริกาก็ได้ โอ้สามใบ เอ็มบาคูโอ้ พิจิไพและควินเจ็ต อ่าฮะ เราเล่นเพลงนี้ไปเลยครับ ค่อนข้าง strong เขาจะชนะแอสการ์ดก็ไม่เป็นไรนะ เธอหน้าเราเล่น อะไรดีเมื่อกี้บานคู่เวนอมเบาจัง มันเป็นเซนติเนลกับคิตตี้ไพใช่ไหม อ่ะฮะเขาชนะแอสการ์ดนะ
พูดมาพอแล้วเพื่อน
โอเค ถ้าเป็น play ที่ดี play นี้ควรเล่นยังไง แบบนี้ค่อนข้างดีอยู่นะ ได้บักกี้บาร์เป็นวินเทอร์โซเจอร์ทำลาย Deadpool คาเนียได้กินสองตัว ทีนี้ค่อนข้าง strong ครับ เทอร์หน้าเราอาจจะเล่นเวนอมที่กลางไหม เพื่อให้วูล์ฟเวอรีนโตขึ้นด้วยนะ เขาเล่นเป็นซาบูด้วยเหรอ จีเนล แล้วก็คิตตี้ไพรเหมือนเดิม เดนเราไล่สาม จากการที่เลดเดดเดดทูเดือดแบ้ลิ้นพันกันขออภัยครับผม เลดไล่สามเนี่ยเราน่าเล่นนะ เล่นทางซ้ายอ่ะแล้วตรงกลางเราเวนอม เราเป็นสิบห้าแล้วก็รุนวูล์ฟเวอรีนอีกสองที่โตขึ้น ค่อนข้าง strong ครับเพลงนี้ เพราะความที่เขาใส่ทั้งควินเจ็ตทั้งซาบูเนี่ย เขาอาจจะได้เซนในแนวกับ ที่ไพ่ใช่ไหม แล้วก็ดรอปสี่สักใบหนึ่งอย่างนี้หรือเปล่า เราเปิดก่อนเราอาจจะโดนชังคีได้ ถ้าเขาอ่านใจเราถูกนะ ผมก็เพลงนี้ค่อนข้างดีครับ ไปครับ เขาไม่สู้ทางขวาเลยนะ
พูดมาพอแล้วเพื่อน
แต่วูล์ฟเวอรีนเราก็โตขวาไง ถ้าเราโดนชังคีจริงๆครับผม โอ้โห จี จี ครับ เข้าสู่เกมที่สองครับ อ่า พื้นที่เป็น Death Domain นะ เราเป็น deck Destroy ค่อนข้างดีกับเรามากๆ ไม่ใช่ค่อนข้างแต่ดีมากเลย Daken มา Daken ไปก่อนเลยครับ เขาเป็น Invisible Woman นะ อ่า เขาปิดไง ไม่ให้เรารู้ แล้วเป็นเทือกเขา อัตเทอร์เรซี เพลงนี้เล่นยังไงดี มุรามาสะฉานไม่ต้องรีบใช้ก็ได้ อือฮึ วูล์ฟเวอรีนกับ เดดล็อกไหม หรือบัคกี้บาน ถ้าบัคกี้บานเราการันตีชนะที่นี่แน่ๆแหละ แต่เราจะไม่มีใครมาเล่นที่ Death Domain นะ ฉะนั้น ทะเลนี้ดีกว่า
พูดมาพอแล้วเพื่อน
อ่าเขาเป็นออนแลด เขาแพ้ที่นี่เรานะ แหละเขาได้จูบิลีเดี๋ยวนี้จูบิลีก็เลยได้เป็น
ฉันคือ
ไอออนแมนแล้วเราก็แพ้เขาไง
Iron Man
อะไรครับเนี่ย โอ้โห อือหือ ถ้าเป็นแบบนี้แล้ว เราทำยังไงได้บ้าง เราไม่ต้องรีบโนวากับ
คู่ต่อสู้สนับ
ดาบก็ได้นะครับ เราจะต้องกินไปเลยนะ แล้วก็บักกี้บานไปเลย ชื่อว่าควรเล่นแบบนี้นะ ไปครับ เขาค่อนข้างได้ value สูง จากจูบิเลียแหละเขาเมื่อกี้
พูดมาพอแล้วเพื่อน
เราลงการแอบไว้ที่เลน Invisible Woman นะ โอเค เราได้คาเนจ ซึ่ง เล่นไม่ได้ครับ เพราะฉะนั้นเนี่ย ต้องคิวมองเกอร์ไปเลยนะครับ แล้ว turn หน้าก็วัดว่าจะได้ top deck อะไรแล้ว ถ้าเป็น Death ต้องทำลายไปแค่สามใบ Death จะเหลือห้า เป็น Death ก็ไม่แย่นะ แต่ถ้าเป็น Deadpool เนี่ยแย่เลย โอเค เราเก็บดาบกับโนวาไปเล่น turn หน้าครับ เราไม่มีอะไรเล่นแล้ว แล้วเขาแอบอีกแล้วไง ถ้าเป็นฮักบัสเตอร์นะ ถ้าเป็นฮักบัสเตอร์เนี่ย เรามีเพลงนี้ แล้วก็ภาวนาให้ฮักบัสเตอร์ใส่ที่ Daken แล้วกันครับ ถ้าฮักบัสเตอร์ใส่ที่ Daken เราก็จะโตมาก นะครับ จะใส่คิวมองเกอร์ไง ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ นะฮะ เราไม่ชนะ เนี่ย ตอนนี้เราค่อนข้างชนะยากครับ เขาไฮโลเลยอ่ะ เขาไอว่าแหละจูบิลีไอรอนแมนอย่างเงี้ย นี่ออนสลอดดิโอ้โห โมดอกโมดอกเฮล่าอีกวะเนี่ย ไม่ได้เฮล่านะฮะ การ์ดเขาขึ้นมือทุกอย่างที่เขาอยากได้ จี จี ครับ เข้าสู่เกมที่สามครับผม พื้นที่แรกเป็นเลมูเรีย ไม่มีอะไรนะเลมูเรีย ข้ามไปเลย พื้นที่ที่สองเป็น เฮดาเรีย เป็น Invisible Woman อีกแล้ว เมตาอะไรกันครับนี่ เอาเดดล็อกไปเลยก็ได้ เทอร์หน้าเราจะไม่ได้เล่น ที
พายุ
สตรอมปิดทางขวานะครับ วูล์ฟเวอรีนไปทางขวาหน่อยเพื่อน
พูดมาพอแล้วเพื่อน
ขอบคุณมาก อืม ถ้าอย่างนั้นเราต้องเล่น เพลงนี้นะ แล้วก็ เอ้ย ไม่ได้สิ ต้องเล่นเพลงนี้ครับ อาเทน่าก็เวนอมกับมูรามาสะ ถ้าเราไม่ลงจักรนอตเราก็จะชนะทางขวาได้อยู่นะ โอเคซิลเวอร์เซิร์ฟเฟอร์ เออ ยังไง ไม่แน่ใจนะครับ ถ้าอย่างนั้นเราเล่นเพลงนี้เลย เวนอมเราไม่โตแต่เราได้ benefit จากโนวา แล้วก็ Daken อยู่ แล้วเขาแอบที่ Invisible Woman ไง อือหือ เทิร์นสุดท้าย เราเล่นได้แค่ Death กับ Deadpool นะ กลัวคิวมองเกอร์ยัง ไม่น่าใช่หรอก เขามีโนวาเขาน่าจะใส่คิวมองเกอร์มาเองอยู่แล้วอ่ะ เราน่าจะแพ้ อันนี้เราชนะยากนะ ถ้าถอยได้ก็ควรถอยนะครับ แต่อยากรู้ว่าเป็นอะไรนะ เราไปดูกัน สองใบอ่ะ Shadow King นะ คีมงเกอร์จริงๆด้วย ว่าแล้ว แล้วก็ปิดด้วย Silver Surfer ใช่ไหม อ่า จี จี ครับ เข้าสู่เกมสุดท้ายครับผม เป็น Murder World อ่ะ อืม ผมคิดอยู่ว่าเราจะลงไปให้ถูกทำลายที่ Murder World ไหม ก็ได้นะ ทางหน้า Wolverine นี่ที่จริงเราควรจะคาเนตก่อนนะ แล้วค่อย Wolverine Deadpool ที่ Murder World โอ้อันนี้เราเล่นพลาดเลย รีบคิดไปหน่อยนะครับ ไม่เป็นไร เก็บคาเนตไว้เล่นที่อื่นก็ได้ อ่า Daken ไว้เลยก็ได้นะครับ อืมหรือเราได้แค่ทางขวาไว้ก่อน เพราะเราอาจจะเล่นตรงกลางให้คาเนตกินหินที่เพิ่มเข้ามานะ น่าจะดีกว่าครับ เขาคงไม่สตอมใช่ไหม โอเค Deadpool ขึ้นมือ วูล์ฟเวอรีนออกกลาง
พูดมาพอแล้วเพื่อน
ไม่ได้ ไม่เป็นไร มักกี้บานก็มาเหรอ โอ้โห ถ้าแบบนี้เล่นอย่างนี้น่าจะดีกว่าหรือเปล่า เพราะเทิร์นหน้าห้ามานะค่อยคาร์มองเกอร์ มูรามาสะ แล้วก็ Deadpool หรือเราอยากจะปั๊ม Deadpool ผมชอบเพลงนี้มากกว่า ผมว่าสตรองกว่าเยอะเลย ไปครับ จูบิลีเหรอ ได้อะไร ไวท์ไทเกอร์ เขาอ่านเราไง แต่ฮักบัสเตอร์มาอยากเล่นคอมโบ มูรามาสะฮักบัสเตอร์จัง ถ้าอย่างนั้นเล่น Sentinel ไปก่อนก็ได้นะครับ Sentinel ซ้ายดีกว่า turn หน้า อืม แต่อยากเล่น Death ด้วยอ่ะดิ อืม อืม บัตเตอร์มาช้าไปอะนาย อืมไม่ยังไงดี เล่นแบบนี้เหรอ พับพับ จริงเล่นแบบนี้มันชัวร์กว่านะครับ turn หน้า Death เราจะไล่สองด้วย ไล่ถูกกว่าเยอะเลย โอเค เป็น Vision นะ โนว่ามาช้าไปอีกแล้วนาย อืม ถ้าอย่างนั้นเรา Death ซ้าย เอาบัตเตอร์กับ Deadpool ทางขวา ค่อนข้างดีนะ เขาคงไม่ย้าย Vision ไปไหนหรือเปล่า ไม่รู้ นี่เราต้องอ่านใจเขาแล้วว่าเขาจะย้ายไหมอ่ะ ไปครับ เป็นกลางเราปล่อยเลยนะ ถ้าเขาสู้ก็ให้เขาสู้ไป ไม่รู้ว่าเขาเป็นเด็กอะไรด้วย ใส่ไวท์แฮกเกอร์โอดินเหรอ ถ้าเป็นโอดินทางซ้ายเขาก็จะใหญ่หน่อยนะ อ่าไปโอดินครับ เสียออกไหนก็ได้นะ โอเค นะครับ จี จี ครับ
ชัยชนะ
ก็จบไปแล้วนะครับสำหรับการเล่น Daken ในวันแรกนะ ตอนนี้ก็อาจจะอยู่ในแค่ deck Destroy ธรรมดาอยู่ครับสำหรับ Daken ก็ต้องรอว่าจะมีคนจัด deck ยังไงมาบ้างนะ ถึงจะเล่นได้ดีนะ แต่อาจจะเป็น deck Daken เนี่ยเป็นการ์ดที่เล่นสนุกนะ ผมว่าเอาไปประยุกต์กับ discard ก็ได้นะ ยังไม่ได้ลองกับ discard เลย อันนี้เป็น Destroy นะครับเวอร์ชัน Destroy ก็ต้องรอหลายๆคนจัด deck นะครับ ดูวันต่อๆไปว่าจะเป็นยังไงบ้างนะ สุดท้ายนี้ถ้าใครชื่นชอบคลิปวิดีโอนี้ก็รบกวนกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้กันด้วยนะครับสำหรับวันนี้สวัสดีครับ